ครับผมมื้อนี้รอข้าวดาวครับผมมื้อนี้รอข้าวดาวเบิ่งแน่โอ้บรรยากาศบ้านนอกหนาวขนาดเลย มื้อนี้ผมจ้างไอ้นักร้องอันนี้สาวแสนสวยพ้นสีเขาในวงของผมครับ
คิดไว้ ในใจ
นั่น
น้องก็อยากได้เทิงสอง
คือว่าจั่งซั่นวะ
แต่กลัวผิดฮีตผิดคอง
จะอยากได้สอง
ถูกคนมองว่า บ่ดี
ผู้ใดบ่เคยเห็นกองไฟบ้างอะเด้อพี่น้องเด้อ
สิเลือกผู้นั้น
เนี่ย หนาวคักหนาวเนี่ยอุณหภูมิอยู่ 13 องศาครับผม
ก็ยัง เสียดายผู้นี้
เบิ่งพ่อกำนันเรานางฉี่โพออกกันทั้งรับตา
ตัดใจ บ่ได้ อีหลี
นี่อบตครับผม
ที่สอง
อบตครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็อบต
คนเท่ากัน
มันนี่ครอบคุ้มครับมันนี่ครอบคุ้ม
จากดวงชะตา
อันนี้อสมครับผมอาศัยหมู
ยังนอพาให้มาดู
กินซุมื้อนี่
ให้สองชายสุดที่รัก
มีแตะกอนงานดีๆทั้งนั้นเลยครับ
มาเป็นคู่
อันนี้ก็ท่าน
ของฉัน
ผู้ว่าครับผม
ถอนตัวบ่ได้
มือสิว่ากันนะเดี๋ยวยังไม่รู้เลย
ในเมื่อหัวใจผูกพัน
มือสิว่ากันเนี่ยบ่
ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหากบ่ลงตัว ขันเป็นไปได้
ไปได้
ในใจอยากได้
เป็นไดผู้ใดว่าเสียนุ่นบ่กล้าจ้างหมอลำส่วนโตมา
ทั้งสอง ผู้อยู่ว่าบ่ถูกต้อง แต่น้องก็คิดไป ทั่ว
เสียนุ่นจ้างหมอลำส่วนโตมาใส่ข้าวดาวครับผม
คิดสองชาย หากไงลายจนตามืดมัว
ไล่สดเลยเราเลยไล่สดเลยไล่สดมาล้ำ
ไผ
เขาจ้างมาใหม่ด้วยนะ
สิว่าสัว
อัดคลิปอยู่
กะสร้างล้างเถื่อคืนมา
นักร้องน้ำเนาะนักร้องน้ำ
เอาจังใด
นี
ดี่ หนอกับความหักเฮา
ว่าหาเทียผัวมันหึงสิได้ถีบผัวมัน
บางเมื่อนางสาวเฮ็ดคือเบา
บ่มีสิทธิ์เบิดสิทธิ์แล้ว
กะยานคน
มาทีแล้วบักสังท่องมันอยู่ซื่อ
ซา มันเป็นไป
เงาะเงาะเน่าเงาะ
บ่ได้
อ๋อบักเงาะ
บอกตัวเอง
เงาะเลยเนี่ยเงาะ
บักเงาะมัน
อยู่
เงาะ
อยู่ซื่อ
ตลอดเวลาน้องบ่
เงาะเงาะ
เงาะอยู่ซื่อเงาะ
เก่งปานนั้นดอกว่า
เงาะเยอะ
เพียงแต่คิดว่า
แต่คิดว่า
ใน
ใจ
ใจ อยากได้
อยากได้ สอ
สามหมดแล้วผมสามหมดแล้ว
ง เป็นไงครับนางเอกสาวแสนสวยผมครับผมสุดยอดของปีนี้